โอเคครับเอ่อพี่น้องครับเอ่อตอนนี้เรามาถึงยอด เขา เอ่อพนมโบโกของ กัมพูชาแล้ว นี่ก็ ตรงนี้เป็นตำหนักของเอ่อ ในหลวงครับตำหนักของในหลวง ครับ ตรงนี้เราก็มาถึงตอนมาถึงยอดยอดบนยอดที่เอ่อเราจะได้ชมวิว ส่วนมากทุกคนเขาจะขึ้นมาชมวิวอยู่บนนี้ ครับชมวิว โอเคเดี๋ยว
Let's go.
เดี๋ยวเรามามาดูวิวกันมาดูมาดูวิวอยู่บนยอดเขา อยู่บนนี้เราจะเห็นวิวได้ทั่วเมืองกำโปดของประเทศกัมพูชา ก็มองไปเห็นจะเห็น ครับทะเล จะเห็นทะเล นี้เป็นเขานะ เป็นเขาเป็นยืน บนเขาได้ แล้วก็มองไปเห็นเอ่อ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเกาะตรอ ครับอันนี้ก็คืออยู่บนยอดเลยครับ สวยครับสวยครับอากาศเย็นครับอากาศเย็น เย็นมากครับ ครับตรงนี้ก็คือตำหนักครับตำหนัก โอเค เราไปดูยอดอีกยอดหนึ่ง ก็ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครับบ่ายสามโมงเดี๋ยวเราก็ต้องไป ลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่า เอ่อทางลงมันจะ มืดหมอก เวลาตอนตอนเย็นหมอกมันจะลงแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นทาง ตรงนี้เป็นตำหนักตำหนักของ ในหลวง ครับ ก็คือเราสามารถมา แวะชมได้ ถ้าทุกท่านอยากจะมาเที่ยวประเทศกัมพูชาก็อย่าลืมแวะมาเอ่อ จังหวัดกำโปดมา กำโปด เอ่ออยู่ที่เมืองกำโปด ตรงนี้เป็นวิวที่สวยงาม ที่จะมองเห็น ได้ทุกทิศของเมืองกำโปด อากาศเย็น โอ้โห ก็สำหรับทุกท่านที่ อยากจะมาชมวิว อันนี้ก็มองเห็นชัดๆเลย ตำหนัก อยู่บนยอดเขาครับตำหนักนี้ โอเค ก็คือมองเห็นวิวแล้วก็มองเห็นทะเล รู้สึกได้ยินเสียงคนตัดไม้เหรอ ได้ยินเสียงคนตัดไม้เป็นป่า เป็นป่า สวยครับสวยครับฝากทุกท่านถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยวกัมพูชาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวยอดเขาโบโก จังหวัดกำโปตประเทศกัมพูชา รับรองว่า ท่านจะถูกใจครับโอเค งั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับคลิปนี้ก็ ลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็อย่าลืมถ้าถูกใจก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ดูคลิปต่อไป โอเคครับสวัสดีครับ